หายไปไหนนะตะกี้เขามีพูดถึงวัคซีนจีน ว่าทำไมผู้คนเนี่ยไปด้อยค่าวัคซีนจีนทั้งที่วัคซีนจีนเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อต่างๆถ้าดูแล้วเนี่ยเขาก็เอาอยู่ควบคุมสถานการณ์ได้
คือด้วยความเคารพพูดเรื่องนี้ก็ดีผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการด้อยค่าซิโนแวค ด้วยความเคารพถ้าใครบอกว่าซิโนแวคเนี่ยมันไม่ได้เรื่องผมก็เถียงคนหนึ่งผมก็ต้องเถียง ไม่ใช่ปกป้องซิโนแวคแต่ เราต้องเข้าใจมานิดหนึ่ง ซิโนแวคเนี่ยมันถูกพัฒนาบนเชื้ออู่ฮั่น แรกๆเลยเนี่ยซิโนแวคมันใช้ได้ผลจริงๆ แต่เมื่อเชื้อมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆมันไม่ใช่กลายพันธุ์แค่ชั้นเดียวนะมันกลายพันธุ์ 3-4 ทอดแล้ว
โหมันหลายตลบแล้วอะ อืม
จากเชื้ออู่ฮั่นมาเป็นเชื้อยุโรปเชื้อยุโรปมาพัฒนาเป็นเชื้ออังกฤษจากเชื้ออังกฤษมาเป็นเชื้ออินเดียเชื้ออินเดียก็แตกลูกแตกหลานเป็นบราซิลเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะกันไปหมดนะ ด้วยความที่มันกลายพันธุ์ไปหลายชั้นหลายทอดมากในที่สุดวัคซีนรุ่นแรกๆอย่างเช่นซิโนแวคที่มันพัฒนาขึ้นมาจากเชื้ออู่ฮั่นมันอาจจะเอาไม่อยู่ โดยทางวิชาการมันจะต้องมีการ เปลี่ยนชนิ
พัฒนามันต้องพัฒนาตัววัคซีนขึ้นไป
ด มันต้องเปลี่ยนชนิดวัคซีนดังนั้นเราไม่พูดว่าซิโนแวคมันไม่ได้เรื่อง
อืม
แต่เราจะบอกว่าวัคซีนอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ที่เชื้อมันกลายพันธุ์ไปแล้วเยอะๆชัดเจนนะชัดเจนนะแฟร์นะแฟร์นะชัดเจนนะคำถามต่อไปก็คือว่า
ใช่
แล้วทางเมืองจีนเนี่ย เขาฉีดซิโนแวคไปต้องเยอะแยะทำไมเขา เอาอยู่ในประเทศของเขาเรียนด้วยความเคารพ มีอยู่2เรื่องที่อยากจะกราบเรียน เรื่องที่1ประเด็นที่1นะ ความสำเร็จเบื้องหลังความสำเร็จของประเทศจีนไม่ใช่แค่วัคซีนเพียงอย่างเดียวนะ จีนเป็นต้นแบบถ้าเราจะศึกษาจีนเป็นต้นแบบต้องศึกษาเขาให้ครบ
ทั้งระบบ
เขาเนี่ยเขาคิดครบ เขาเขียนแผนเป็นแพ็กเกจ แล้วก็ทำเต็มแพ็กเกจแล้วก็ทำอย่างมีพลานุภาพอย่างมีประสิทธิผลด้วย เหมือนอย่างล็อกดาวน์เนี่ยเมื่อคุณล็อกดาวน์ปั๊บ ยังมีอีกประมาณล้านอย่างที่คุณต้องทำควบคู่กันไม่ใช่ประกาศล็อกดาวน์ห้ามออกจากบ้าน แล้วมันจะแก้ได้ ขณะที่ล็อกดาวน์เขายังมีมาตรการอีกล้านมาตรการที่เขาจะทำควบคู่ไปด้วยกันนี่คือเบื้องหลังความสำเร็จหนึ่งในล้านมาตรการคือต้องมีวัคซีนแน่นอน
เขามีวัคซีนด้วยเขาปูพรมตรวจด้วยเขาสวอปด้วยเขาส่งอาหารด้วย
ถูก นอกจากซิโนแวคยังมีมาตรการอื่นๆอีกเยอะแยะเลยที่เป็นความสำเร็จเบื้องหลังความสำเร็จเขา มีองค์ประกอบเยอะอย่างที่สองอยากได้เห็น ได้ข่าวไหมครับว่า ประเทศจีนณขณะนี้ เขาเริ่มที่จะ transfer เทคโนโลยี mRNA ใช่ไหม
ใช่ใช่ mRNA ค่ะเขามีวัคซีน
mRNA
mRNA ที่มันสามารถแก้เรื่องเชื้อกลายพันธุ์
คือเรื่องของเรื่องก็คือ บริษัทของจีนเขาเริ่มไปจับมือกับ BioNTech เยอรมัน BioNTech เยอรมันเป็นคนคิดค้นวัคซีนไฟเซอร์นะ
mRNA
ไฟเซอร์เขาไม่ได้กินพัฒนาเทคโนโลยีไอ้วัคซีนไฟเซอร์ด้วยตัวเขาเองนะเขาเอาเทคโนโลยีที่พัฒนาโดย BioNTech เยอรมันนะ
ของเยอรมัน
มาพัฒนาต่อในเชิงพาณิชย์ แล้วทำขายในแบรนด์ของไฟเซอร์แต่เจ้าของเทคโนโลยีก็คือ
อืม
BioNTech เนี่ยก็ไปจอยกับบริษัทจีน
อืม
พัฒนาการผลิตวัคซีน mRNA ในประเทศจีนขึ้นมามีโรงงานที่นั่นเลย จีนเขาประกาศเป็นธงหรือเขาจะเอา mRNA หรือคู่แฝดไฟเซอร์เนี่ยหรือเทคโนโลยีที่ transfer มาจากทาง BioNTech เยอรมันเนี่ย เขาจะผลิตและเขาจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ฉีด เป็น booster dose ให้กับ
คนจีน
ประชาชนของเขา เขาก็ยอมรับว่าถึงจุดหนึ่งมันต้องปรับวัคซีน
เขารู้ไง
ดังนั้นเขาจะฉีด booster dose ให้กับคนของเขาจะ100 ล้านคนพันล้านคนเขาจะฉีดไอ้เจ้า mRNA เนี่ย
อืม
กลับมาที่ประเทศไทย เราคงไม่พูดว่าอะไร ได้เรื่องอะไรไม่ได้เรื่องมันได้เรื่องหมดแต่ได้เรื่องกับเชื้อตัวไหนกับสถานการณ์ไหนเท่านั้นแหละ
มันเลยมีคำถามตามมาไงเนี่ยเมื่อรู้ว่าวัคซีนตัวเนี้ยนะมันล้าสมัยแล้วสั่งเพิ่มซื้อทำไมเยอะแยะ ทำไมไม่ซื้อวัคซีนที่มันทันสมัย
ผมไม่ใช่ลุงตู่และผมก็ไม่ใช่หมอหนู ผมตอบแทนไม่ได้
อืม
แต่ผมก็มีคำถามเหมือนอย่างที่คุณถามได้แหละ ย้ำนะ อย่าด้อยค่าซิโนแวค ต้องเคารพมันเหมือนกัน มันใช้ได้ แต่ใช้ได้กับสถานการณ์ไหนกับเชื้อตัวไหน แค่นี้พอนะจบนะ โอเคนะประเทศจีนก็เริ่มคิดถึงเรื่อง mRNA ในการที่จะ booster dose แล้วนะโอเคเข้าใจกันนะเข้าใจกันนะจบ